สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วน แห่ส่งกำลังใจเพียบ คุณแม่ของแพทป่วยกลางดึก ส่งกำลังใจ แพท ณปภา หลังโพสต์ภาพคุณแม่ไม่สบายกลางดึก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่มากความสามารถ และได้อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ซึ่งเธอนั้นถือว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากๆ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือเรื่องราวอะไรที่เข้ามานั้น เธอก็ผ่านมันมาได้เสมอ เป็นผู้หญิงที่สตรองอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับแพท ณปภา และหลายคนคงรู้ว่าแพท ณปภา มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง ทั้งเลี้ยงบุตรชายเพียงลำพัง ดูแลพี่สาวที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รวมทั้งคุณแม่ คุณย่า ที่นอนติดเตียง แต่ถึงแม้ว่าแพท ณปภา จะต้องทำงานอย่างหนักเพื่อมาดูแลครอบครัว แต่ก็ทำได้ดีไม่เคยขาดตกบกพร่อง ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อทางด้านแพท ณปภา ได้ออกมาโพสต์ภาพ รถทีมงานของบุ๋มปนัดดา เข้าช่วยเหลือคุณแม่แพท ณปภา กลางดึกหลังอาการไม่ดี พร้อมกับได้มีการติดแฮชแท็กไปที่บุ๋มปนัดดา และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณนะครับ แม่ แอสไซบุ๋มปนัดดา โดยทางด้านบุ๋มปนัดดา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ยินดีเสมอลูก กอดกอดนะ รวมถึงทางด้าน ปออันนบ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า เป็นกำลังใจให้นะครับ ด้านชาวโซเชียลเข้ามาส่งกำลังใจให้คุณแม่แพท ณปภากันเพียบ และทางด้านแพท ณปภา ยังไม่ได้ออกมาตอบว่า คุณแม่เป็นอะไร แต่แฟนคลับส่งกำลังใจไปให้อย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ